โอเคแล้วครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมแฟนรายการ Lankaboy อยู่ในช่วง Boy Review กันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับผมมารีวิวของเล่นในลายก็อตซิลล่าในซีรีส์ของ S.H MonsterArts กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็เป็นไงบ้างทุกคนคิดถึงมุมกล้องมุมนี้กันไหมนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปรีวิวนานแล้วอยู่เหมือนกันนะครับผมที่มาเห็นหน้าผมแบบนี้นะครับผมซึ่งก็ EP นี้นะครับผมพิเศษกับทุกคนหน่อยๆนะครับผมพิเศษทุกคนหน่อยๆนะครับผมก็พิเศษหน่อยนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมารีวิวงานของเล่นที่เป็นงาน S.H MonsterArts นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมนะครับว่าวันนี้นะครับผมก็พาทุกคนนะครับมารีวิวเป็นเจ้านี่กันครับผม แตน นี่ก็คือเจ้า S.H MonsterArts Godzilla 2016 The Fourth Night Combat Version นั่นเองนะครับผมหรือว่าเจ้าชิน Godzilla 2016 ตัวเวอร์ชันล่าสุดนั่นเองนะครับผมตัวเวอร์ชันที่มันเคลียร์ใสแล้วก็มันเรืองแสงนั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับผมก็จริงๆแล้วนะครับผมก็เคยรีวิวเป็นเจ้าเนกาชินก็อตซิลล่าไปแล้วนะครับผมใครที่ไม่ดูก็สามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้เลยนะครับผมก็ตัวชินก็อตซิลล่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวล่าสุดก็แล้วกันนะครับผมที่ทาง S.H MonsterArts นะครับผมได้ทำออกมาจริงๆมันก็ทำไว้หลายเวอร์ชันอยู่เหมือนกันนะเวอร์ชันแรกเวอร์ชัน Awaken นะครับเวอร์ชันที่เป็นสีอัมพันธ์แบบสีแปลกๆสีแปลกๆนะครับผมหรือว่าเป็นเวอร์ชันแบบ Frozen นะครับผมก็นี่เลยนะครับผมตัวกล่องก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับผมกล่องค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็กล่องคือออกแบบมาได้เท่มากๆเลยนะครับผมชอบโคตรๆเลยนะครับผมแล้วก็นี่ก็คือด้านหลังนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเห็นเป็นรูปตัวงานแบบนี้ข้างในด้วยนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้แกะนะครับผมเดี๋ยวจะมาแกะไปพร้อมกับทุกคนเลยดีกว่านะครับผมนะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันแบบใกล้ๆกันดีกว่านะครับผมอันนี้คือรายละเอียดแบบไกลๆนะครับผมจะมีประมาณนี้นะซึ่งก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมไปแกะกล่องกันต่อเลยนะครับผม let's go สวัสดีครับทุกคนขอรับผู้ช่วงสาเร็วไคจูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมันจะพูดเกี่ยวกับเจ้า Godzilla 2016 หรือเจ้าชินก็อตซิลล่านั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Godzilla ตัวนี้นะครับผมก็ปรากฏตัวมาในภาพยนตร์ชินก็อตซิลล่าปี 2016 ในยุคเรวะนั่นเอง และเจ้าก็อตซิลล่าตัวนี้นะครับผมก็มีความสูงอยู่ที่ 118.5 เมตร ยาว 333 เมตร และหนักอยู่ที่ 92,000 เมตริกตัน และจุดเด่นสำคัญของเจ้าก็อตซิลล่าตัวนี้นะครับทุกคนก็คือร่างกายสีแดงเลือดที่มาพร้อมกับผิวหนังแสนขรุขระนะครับผมแล้วก็หน้าตาที่แสนจะโหดและก็ดุดันด้วยนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายก็โดนแช่แข็งไปนะแล้วก็ฟันของมันด้วยนะครับผมฟันแหลมเปียบเลยนะแต่ว่าไม่ค่อยจะเรียงสวยเท่าไหร่นะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมมาทำการแกะกล่องกันต่อเลยนะครับผมสำหรับเจ้า S.H MonsterArts Godzilla 2016 The Fourth Night Combat Version ตัวนี้นะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเนี้ยกล่องค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับผมทำให้ที่พื้นที่ในการถ่ายคลิปอาจจะดูไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมแล้วก็อาจจะจำกัดนิดนึงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวเราดูกันที่หน้ากล่องกันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้าตัวงานตัวนี้นะครับผมก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวข้างหน้านะครับผมข้างหน้าของกล่องตรงนี้ก็จะเขียนว่า S.H MonsterArts Godzilla 2016 The Fourth Night Combat Version นั่นเองนะครับผมก็คือชินก็อตซิลล่านั่นแหละหรือว่าตรงนี้นะครับผมเป็นโลโก้ของชินก็อตซิลล่านะครับแล้วก็ตรงนี้อ่านว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับผมอ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นภาพ art ของเจ้าก็อตซิลล่าตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นอย่างนี้เลยนะครับเป็นหางยาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็สังเกตดีๆก็คือไอ้ตรงหางเนี่ยแล้วก็ตรงคลิปหลังมันจะเรืองแสงหน่อยๆนะครับคือสวยมากๆเลยนะครับโดยจะมีตาเป็นแบนไดนัมโกะนะครับผมแล้วก็จะมียี่ห้อแบนไดตรงนี้นะครับผมทามานิอะไรทามาชิเนชั่นนะครับแล้วก็จะเป็น QC Quality Part ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นโลโก้นะครับผม Godzilla ปี 2023 นั่นเองนะครับตรงนี้นะผมขออนุญาตไม่ซูมเข้าไปก็แล้วกันนะแล้วก็ข้างบนกล่องนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเขียนว่า S.H MonsterArts นะครับผม Godzilla นะครับผมแล้วก็ชิน Godzilla ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ข้างๆกล่องนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมเรียบๆนะครับแล้วก็ข้างๆอีกข้างหนึ่งนะครับผมโหตรงนี้นะครับผมก็คือจะบอกรายละเอียดของตัวงานนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างคือเป็น showcase ของมันนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นฉากที่ทุกคนน่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้วนะครับผมในภาพโปรโมทในอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือนี่นะครับคือตัวงานนี่คือภาพนี่คือเท่มากนะครับแล้วก็ตรงนี้ เป็นรูข้างหน้านะครับข้างหลังข้างๆนะครับแล้วแค่คลิปหลังแล้วก็ตรงปากของมันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับผมก็คือจะเป็นพลาสติกใสๆแบบนี้นะครับผมที่เราสามารถมองเห็นตัวงานข้างในได้เลยนะครับทุกคนแบบนี้ แล้วก็จะเขียนเป็นก็อตซิลล่าอะไรก็ว่าไปนะครับผมก็อ่านไม่ออกนะครับผมภาษาญี่ปุ่นล้วนเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของข้างหน้าล่างเคยบอกข้างล่างนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ นะครับผมก็อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมมาแกะกล่องให้ดูเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้า S.H MonsterArts Shin Godzilla 2016 ตัวนี้นะครับผมมา 3 2 1 นี่คือเปิดประเดิมไว้นะทุกคนยังไม่เคยแกะมาก่อนฟบโอเคเรียบร้อยครับผมตัดง่ายเสียเหลือเกินนะมาแกะดูดีกว่าฟึบ มาครับทุกคนอย่างแรกครับผม กลิ่นมาดีกลิ่นมาดีแล้วก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนตัวงานตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมก็เลยอาจจะพื้นที่เล็กๆไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมานี่ก็คือกล่องก็คือเป็นกล่องกระดาษธรรมดาสีน้ำตาลนะทุกคนนะครับแล้วก็นี่ก็คือจะเป็นตัวงานข้างในปึ๊บโอ้โหกล่องใหญ่จัดอะนี่คือครั้งแรกเลยนะครับผมที่ผมได้งาน S.H MonsterArts ที่เป็น Godzilla 2016 แบบนี้หรือว่าชินก็อตซิลล่ามานะครับผมนี่คือด้านในกล่องนะครับผมก็ไม่มีอะไรให้นะครับผมคู่มืออะไรก็ไม่มีมาให้เลยนะครับผมมีแค่ตัวงานเปล่าๆอย่างเดียวมาให้นะครับผมอ่ะก็ตรงนี้คือกล่องนะครับผมเก็บกล่องดีกว่ากล่องใหญ่เกินนะครับผมคือถ้าสังเกตดีๆนะครับผมตัวงานตัวนี้จะใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคนอ่ะมาแล้วครับผมนี่ก็คือภายในของเก้ากล่องของมันนะครับผม Godzilla 2016 หรือเจ้าชินก็อตซิลล่าเองนะครับผมโอ้โหสัมผัสแรกนะครับผมคือกล่องตรงเนี้ยพลาสติกตรงเนี้ยหนามากๆเลยนะครับผมแล้วนี่คือตัวงานของมันนะประมาณนี้เอามาแกะกันดีกว่ามา3 2 1โอ้โห รู้สึกว่าตรงนี้หนานะครับทุกคนหนากว่าตัวก่อนๆอีกอะไอตรงแผ่นพลาสติกใสๆตรงนี้นะครับผมโคตรหนาเลยอะ หนานะแล้วก็ดูแข็งแรงมั่นคงทนทานด้วยนะครับผมมาเรามาแกะกันดูดีกว่าปึ๊บเฮ้ยมาแล้วครับผมก็แสดงว่าตัวงานตัวนี้นะครับผมมาแค่ตัวโมเดลเปล่าๆเฉยๆนะครับผมไม่มีอะไรแถมมาให้เลยนะนี่ปึ๊บมาแล้ว มาแล้ว นี่ โห โคตรหนักหนักมากนะครับผมโหยดีจัดนะครับผมตัวงานละเอียด detail ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับผมเนี่ยผมก็คือเจ้า S.H MonsterArts Shin Godzilla 2016 นั่นเองนะครับผมโอ้โห ดูเลยกันก่อนนี้ทุกคนนี่ครับผมนี่เป็นไงตัวก็อาจจะดำๆไปนิดนึงนะครับผมปรับแสงนิดนึง จะมีประมาณนี้นะครับผมโหอย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูกันที่ detail กันก่อนดีกว่านะครับผมนี่คือ detail รายละเอียดตัวงานแบบใกล้ๆนะครับทุกคนโห สวยจริงนะครับ สวยอ่ะนะครับเป็นขรุขระผิวหนังแบบนี้นะครับผมแล้วก็ครีบหลังนะครับผมดูดิมันเรืองแสงจริงๆนะอย่างที่เขาบอกกันนะครับว่าทำจากวัสดุที่เป็นเคลียร์ใสนะครับผมนี่คือหางนะครับผมไหนๆก็แล้วเดี๋ยวเรามาลอง test ดูเลยดีกว่านะครับผมตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่ามันจะเป็นวัสดุแบบเคลียร์ใสจริงหรือเปล่านะครับผมนี่ก็คือผมจะใช้โทรศัพท์ส่องแฟลชช่วยนะครับทุกคนดูนะ โอ้โห ทุกคนดู นี่ โอ้โห สวยมากนะครับทุกคนดูดิ ตัวมันแบบใสจริงๆทุกคนดูโอ้โหเห็นถึงข้างในอ่ะ ทั้งตัวเปล่าวะขาด้วยปะเอ้ยขาอะไร หางด้วยปะ หางด้วยไม่รู้ดิโอ้โหทุกคนหางด้วยนะครับ ดีจัด โอ้โหผมชอบมันเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหทุกคนดูขาเห็นปะนี่คือตัวมันเป็นตัวแบบเคลียร์ใสที่ผมบอกไปนะครับผมก็คือมันจะเป็นแบบเรืองแสงแบบนี้เลยนะครับโอ้โหดูข้างในเห็นถึงภายในเลยนะครับผมโอ้โห สวยจัดนะครับสวยจริงสวยจริงอันนี้ไม่ได้แบบเล่นๆเลยนะครับผมก็ตามรายละเอียด detail งานก็เป็นอย่างนี้นะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมมันก็เป็นเจ้า action figure นั่นเองนะครับทุกคนก็สามารถขยับได้เกือบทุกส่วนในร่างกายของมันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแขนนะครับผมแขนนี่ก็คืออย่าไปขยับเยอะดีกว่านะครับมันดูเปราะบางยังไงไม่รู้นะครับผมทั้งสองข้างนะแล้วก็ขานะครับก็สามารถที่จะขยับได้อย่างนี้นะครับทั้งสองข้างเลยนะแล้วก็หัวนะครับน่าจะสามารถปรับขึ้นลงได้นี่อย่างนี้นะครับผมขึ้นลงฟึบโหขึ้นลงได้เยอะเงี้ยโหลงได้เยอะนะครับทุกคนนี่เห็นไหมแล้วก็ขึ้นแบบนี้ฟึบฟึบนะโอ้ลงเยอะมากนะครับผมแล้วก็ในส่วนของปากก็สามารถที่จะอ้าได้อย่างนี้ นี่ปากฉีกเลยทีเดียวนะครับผมปากฉีกนะครับแล้วก็ในส่วนของหางนะครับผมมาเป็นบ้องตันๆเลยนะครับผมรู้สึกว่ามีความเป็นบ้องตันมากกว่าเจ้าก็อตซิลล่าอัลติมานะครับแต่ว่าหางของอัลติมาเนี่ยน่าจะยาวกว่าอยู่ดีนะครับผมก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับโหดูสามารถดัดได้นะครับผมได้ก็คือดัดไปทางไหนก็ได้นะครับผมอย่างนี้ขึ้นลงนะครับผมไปซ้ายไปขวานะครับผมก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนี่ซึ่งโหทุกคนดูข้างหลังดิแดงแจ๊ดอะนะครับแล้วก็ตรงจุดเด่นสำคัญหนึ่งของเจ้าชินก็อตซิลล่าอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงที่ปลายหางของมันนะครับผมมันก็จะเป็นรูปเหมือนรูปหัวก็อตซิลล่าอีกหัวหนึ่งนะครับผมเห็นไหม นี่มันก็จะเป็นลักษณะเป็นวัสดุเคลียร์ใสๆแบบนี้นะครับผมรู้สึกว่าการลงสีตรงที่หางไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับผมก็จะเป็นแดงๆแจ๊ดๆอย่างนี้นะครับผมสวยเนี่ยเหมือนเรืองแสงเหมือนกับมันดูใสๆอ่ะนะ ดูดีนะครับผมแล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูรายละเอียด detail แบบใกล้ๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่ก็คือเจ้าชินก็อตซิลล่านะครับผมนี่คือหน้าตาของมันนะครับ โอ้โห หน้าตาของมันคือ สวยจัดนะครับ ดูฟันดิฟันเรียงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นไม่ค่อยจะเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็น่าดูแบบตะปุ่มตะปุ่มตะปุ่มนะครับตะปุ่มตะป่ำโหกล้องไม่โฟกัสเลยเว้ยเฮ้ยเนี่ยประมาณนี้นะครับผมถ้ากล้องไม่โฟกัสก็ต้องขออภัยด้วยนะนี่แล้วก็อ้าปากครับผมอ้าปากโอ้โหนี่คือเหรียญข้างในนะครับผมดีจัดนะครับปากฉีกเลยทีเดียวนะแล้วก็นี่คือเหรียญของส่วนคอนะครับผมมาที่ลำตัวโอ้โหแล้วก็ตรงหน้าอกนี่ ดีจัดนะครับ นี่ในส่วนของขานะครับเป็นมัดๆอย่างนี้เลยนะครับผมเลย detail ดีมากๆนะครับผมแล้วก็ผมชอบที่เป็นข้อต่อเนี่ยแล้วมันจะเป็นแบบสีแดงๆตรงนี้ภายในอย่างเงี้ยคือสวยนะ คือมันเหมือนเป็นการเล่นแสงเพิ่มขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องแบบใส่แสงไฟอะไรเพิ่มนะครับผมแล้วก็นี่คือครีบหลังของมันนะครับผมโอ้โห มาเป็นแบบสีแดงนะครับผมแดงเลือดเลยนะแล้วก็จะเป็นทางด้านของสีดำอย่างนี้ อ๋อนี่อย่างเงี้ยคือสวยมากๆนะครับผมโอ้โหดีจัดนะครับแล้วก็ใต้เท้าของมันจะมีประมาณนี้ ดูดีนะผมชอบมากๆเลยนะครับผมการออกแบบดีไซน์แล้วก็การเล่นสีการลงสีของมันแล้วก็ในลักษณะตัวโมเดลของมันนะครับผมแล้วก็ตัวค่อนข้างที่ใหญ่ๆนะใหญ่มากๆเลยนะครับหางก็ยาวนะดูดิทุกคนหางก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับแต่วันนี้เสียดายที่ผมไม่ได้เอาติมามาเปรียบเทียบไปดูนะครับเพราะว่ามันน่าจะใหญ่แล้วเกินเฟรมกล้องไปนิดนึงนะครับผมนี่ก็คือหางนะครับผมก็เท่าแขนผมอะผมว่าเท่าแขนผมได้แล้วเนี่ยดูดิ โอ้โหเท่าแขนอะเท่าแขนผมอีกแล้วนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพาดูนี้นิดนึงในส่วนของตรงนี้มันก็จะเป็นครีบเล็กๆของมันด้วยนะ ครีบเล็กๆครีบแบบไม่ใหญ่อะอยู่ตรงหางมันเห็นปะ เนี่ยเป็นเล็กๆเป็นทีทีแบบนี้นะครับผมโอ้โหสวยจริงนะครับผมไหนขอดูหน้าชัดๆอีกรอบหนึ่งสิกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยต้องขออภัยนะครับทุกคน ดูสิซูมแบบสุดๆนี่เป็นไง เป็นไงล่ะโอ้โหกล้องก็โฟกัสหน่อยเถอะนี่มีลูกกระต่ายตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดไฟช่วยดีกว่านะครับผมเพราะว่าอาจจะแสงไม่พอ นี่โอ้โห ฟันก็แบบว่านะเรียงซี่ซะแบบ ดูหน้าตาของมันนะครับโอ้ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> นะครับผมก็สวยนะครับผมสวยมากนี่ที่ผมชอบที่สุดคือแบบนี้เองนะครับผม ดีจัดดีจัดนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้าชินก็อตซิลล่าตัวนี้นะครับผมซึ่งก็ไหนๆก็แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะมาเปรียบเทียบกับเจ้างานก็อตซิลล่าโมเดลของ S.H MonsterArts ตัวอื่นด้วยนะครับแล้วก็กับงานฮิยะทอยนะครับผมเดี๋ยวผมพามาเปรียบเทียบไปดูแล้วกันนะครับว่าขนาดมันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับแต่ตัวนี้รู้สึกว่าหางมันจะหนักนะทำให้เมื่อกี้แบบเห็นไหมตัวมันอย่างเงี้ยตัวมันหล่นไปอย่างนี้เลยนะครับคือส่วนเนี้ยส่วนหางก็มันก็หนักอยู่พอสมควรเลยนะครับผมในเนี่ยข้อต่อตรงนี้นะครับผมประมาณนี้ตั้งนี้ก่อนแล้วกันนะครับพระเอกตั้งนี้อาปากรอปึ๊บนี่นะครับผมก็ผมจะพาทุกคนนะครับผมมาเปรียบเทียบกับเจ้านี่ครับผมเป็นตัวแรกนี่คือเจ้า Godzilla 2014 นะครับผมนะ S.H MonsterArts โอ้โหขนาด แตกต่างอยู่นะแตกต่างอยู่นะแล้วก็เจ้านี่ครับผมนี่ก็คือเจ้า Godzilla 1994 นะครับผม Godzilla ตัวเวอร์ชันแรกนะครับผมตรงนี้แล้วกัน ก็ตัวเล็กกว่าชินอยู่ดีนะครับผม โหแสดงว่าชินนี่ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยอ่ะ นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็นเมกะก็อตซิลล่าแล้วกันนะครับผมมาเทียบกันดูหน่อย ของS.H MonsterArts นะครับผมตัวนี้ของ fake นะครับบอกก่อนนะก็ ตัวก็ถือว่าเท่าๆกันอยู่นะเฮ้ยไม่ดิชินใหญ่กว่าหน่อยนะรู้สึกว่าชินใหญ่อยู่กว่าหน่อยนะครับผมนิดนึงประมาณนี้นะครับผมไว้ข้างหลังแล้วกันนะเปรียบเทียบเฉยๆ แล้วก็อีกตัวนึงแล้วกันนะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าฮิยะทอยนะครับผมก็อตซิลล่า2021 นะลองมาเทียบดูว่ามันขนาดเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมถ้ามาเทียบกับเจ้าชิน2016 โอ้โห ก็ถือว่า เล่นกันได้นะถือว่าเล่นกันได้ผมบอกเลยนะครับแต่ว่าชินก็อตซิลล่ายังมีความสูงหน่อยนะครับผมสูงกว่าหน่อยนึงนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็คือสเกลก็พอๆกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ผมไม่ได้อัลติมามาเทียบนะครับผมแต่ผมมองว่าอัลติมาน่าจะตัวเล็กกว่านี้นะครับแต่ว่าตัวน่าจะมีความยาวแล้วก็ความใหญ่กว่านั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าชินก็อตซิลล่า2016 นะครับทุกคนคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมนะคลิปวิดีโอนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับผมจะมารีวิวทุกคนได้ดูกันนะแล้วก็ใครได้ตัวนี้นะครับผมราคาประมาณตีไปสัก 5,000 บาทนะครับผมนะช่วงนี้ราคาโหดอยู่นะแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นวัสดุเคลียร์ใสแบบนี้นะครับผมก็ถือว่า ดูดีเลยนะครับผมเห็นไหมตัวอื่นไม่ได้เคลียร์ใสแบบนี้นะครับทุกคนตัวนี้คือเห็นไหม ดูดีจัดนะครับผมดูดีดูดีนะครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าก็แล้วกันนะครับผมจะมารีวิวตัวละครอะไรอีกนั้นก็อย่าลืมติดตามชมได้ในช่องเลยนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายฝากไว้ด้วยเด้อ